เขา มี พื้นฐานมาจาก พวกพืชพวกแร่ธาตุ พวก นี้ก็ทำให้เป็นร่างกายของคนสัตว์จ้ะ ถ้าเรารู้ถึง โครงสร้างของคนสัตว์ เราก็สามารถที่จะ สร้าง เป็น อาหารจากพืชได้จ้ะ โดยไม่ได้เป็นสิ่งที่ยุ่งยาก เป็นปกติอยู่แล้ว เรา ทำให้ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นจาก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผู้ที่ มีกิเลส บังคับควบคุมให้ ไม่ให้รับรู้ ถึง บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสให้ ทำลายทำลายคนสัตว์สิ่งของ ให้เอาซากคน ซากสัตว์ มาเป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่ง เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในโครงสร้างก ทมขอ โครงสร้างกทมขอ ที่เป็น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่หลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ให้อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ให้เกิด แก่เจ็บตาย จึงเกิดเป็นซาก คนซากสัตว์ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ได้ทำให้เกิด แก่เจ็บตาย จากกิเลส ทำให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย พัฒนาปรับปรุงให้ กว้างขวาง ขยาย ขอบเขตท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา นิพพานธรรมทั้งหมด เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ได้ทำให้เกิด ซาก ของ ท่อธารธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ การเกิดซาก คนซากสัตว์ เกิดขึ้นจากแผนผังสำเร็จ ของกิเลส ที่ทำโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้เกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นไปตามแผนผัง สำเร็จของกิเลส ให้ ท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศ รับเอา กิเลสไว้ในตัว เพื่อให้อยู่ในวงจรเกิด แก่เจ็บตาย เพื่อเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้เป็นกิเลส โลภโกรธหลง เพื่อยึดธาตุให้ไปเป็นของกิเลส รับรู้ได้ถึง เกิดแก่เจ็บตาย ที่กิเลสไม่ให้รู้ ว่าเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส กิเลส หลอกลวงให้สนับสนุนส่งเสริม ให้นำซากคนซากสัตว์ มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสสามารถ ยึด ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไปเป็นเส้นทางให้กับกิเลสได้มากขึ้น ทำให้สามารถปิดบัง ไม่ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้การรวบรวม การรับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในยุค ที่ค้นพบ การรับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ กิเลสทำให้ บิดเบือน ให้หายไป หลังจาก ห้าร้อยปี ที่ผู้ ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ดับขันธปรินิพพาน กิเลสปิดบังไม่ให้รู้ ถึงการรับรู้ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มาถึงปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ซึ่งเป็นช่วงที่กิเลสได้รวบรวมรักษากิเลส ไว้ในร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติ เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่หนาแน่น บังคับให้เกิด แก่เจ็บตาย มากยิ่งขึ้น บังคับ ให้นำซาก คนซากสัตว์ มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หลอกลวงว่า เป็นปกติ ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นความ ปกติของกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อทำให้กิเลสสามารถ ยึดร่างกาย ทอดทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ได้มากขึ้น บังไม่ให้รู้ ถึงการรับรู้ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโอกาส ให้พระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนลุกอยู่ รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ค้นพบการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ค้นพบการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของแต่ละธรรม ค้นพบ ธรรมทั้งหมด ที่ อยู่ในทุกท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ที่เป็นประโยชน์ต่อบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนา ตัวเอง ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม นำมาพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ รวบรวมธาตุ ประกอบเป็นส่วนของร่างกายท่อธารธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ที่ขยาย ขอบเขตกว้างขวาง เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธาร บารมีสามสิบทัศนี้ รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด อย่าง ต่อเนื่องในเวลาที่รวดเร็ว เพื่อการพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก เกิดขึ้นกับท่อธารธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เพื่อให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธารไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดจากกิเลสโลภโกรธหลง เป็นโอกาสของการ พัฒนาปรับปรุง นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ดำรงอยู่ มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดเกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ ถึงแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิดทานศีลสมาธิเป็นปกติ เกิดการยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นกิเลสโลภโกรธหลง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผ่องใสด้วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นส่วนธาตุ ที่ละเอียด จากความละเอียดของ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผ่องใสด้วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นชาวศิวิไล รวมเป็นชุมชนสังคมยุคชาวศิวิไลบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการเกิดของทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ได้จาก วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ทำให้เกิดโอกาสของการเกิด แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ พัฒนาปรับปรุงเป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็น รูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกายที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นส่วนของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็น ปกติตลอดเวลา ที่ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรารับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติ ตลอดเวลา ไปพร้อมๆกับท่าน สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้ะ